สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bright Mind Studio เคยไหมที่อยู่ดีๆ ก็ไม่อยากทำอะไรเลย แม้แต่สิ่งที่เคยรัก หรือเคยรู้สึกไหมว่าทุกวันมันแค่ผ่านไป ไม่มีความหมายอะไรเลย นี่แหละค่ะ คือภาวะหมดไฟ หรือที่หลายคนเรียกกันว่า เบิร์นเอาท์ มันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะเราขี้เกียจ แต่มันคืออาการของคนที่พยายามมากเกินไป โดยไม่มีเวลาฟื้นฟูใจตัวเอง ก่อนไปฟัง ฝากกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ และเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
เข้าใจภาวะหมดไฟมันคืออะไร คุณรู้สึกเหนื่อยล้าแบบที่แม้แต่การนอนก็ช่วยไม่ได้หรือเปล่า เคยไหมที่อยู่ดีๆ ก็ไม่อยากทำอะไรเลย แม้แต่สิ่งที่เคยรัก หรือเคยรู้สึกไหมว่า ทุกวันมันแค่ผ่านไป ไม่มีความหมายอะไรเลย นี่แหละค่ะ คือภาวะหมดไฟ หรือที่หลายคนเรียกกันว่าเบิร์นเอาท์มันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะเราขี้เกียจ แต่มันคืออาการของคนที่พยายามมากเกินไป โดยไม่มีเวลาฟื้นฟูใจตัวเอง ภาวะหมดไฟมักแฝงมากับความรู้สึกเหล่านี้ หมดแรงจูงใจ ไม่อยากเจอใคร สมองเบลอ คิดงานไม่ออก รู้สึกตัวเองไร้ค่า เหมือนไม่มีอะไรดีพอ มันไม่ได้เกิดจากงานอย่างเดียว แต่เกิดได้จากชีวิต ความสัมพันธ์ ความคาดหวัง หรือแม้แต่การพยายามเป็นคนเก่งตลอดเวลา และหากไม่รับมือให้ดี มันสามารถกลายเป็นปัญหาใหญ่ ทั้งสุขภาพกายและใจ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ คุณไม่ได้ผิดปกติ และคุณไม่ได้อยู่คนเดียว เพราะเราทุกคนต่างผ่านจุดนี้มาแล้ว หรือกำลังจะเจอในไม่ช้า สิ่งสำคัญคือ คุณเริ่มต้นที่จะเข้าใจมัน
อาการและสัญญาณเตือนของภาวะหมดไฟเป็นอย่างไร อาการและสัญญาณเตือนของผู้ที่มีภาวะหมดไฟ แบ่งออกเป็น สาม ด้าน อาการทางด้านอารมณ์ เช่น รู้สึกเครียด เหนื่อยล้า อ่อนแรง ไม่สดชื่น ไม่มีความกระตือรือร้น รู้สึกเศร้า ท้อแท้ สิ้นหวัง หดหู่ หงุดหงิดง่าย โกรธง่าย เพิกเฉย ไม่พอใจในงานที่ทำ รู้สึกไม่มีความสุขในการทำงาน ไม่มีเป้าหมายในการทำงาน ไม่อยากมาทำงาน อยากลาออกจากงาน
มีทัศนคติในแง่ลบ เช่น มองโลกในแง่ร้าย มีทัศนคติที่ไม่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน หวาดระแวงเพื่อนร่วมงาน กล่าวโทษเพื่อนร่วมงาน มีความวิตกกังวล เลี่ยงปัญหา มองว่าตนเองไร้ความสามารถ ไม่มีประสิทธิภาพ ไร้ศักยภาพ ไม่สามารถจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นจากการทำงานได้ อาการแสดงออกทางด้านพฤติกรรม เช่น มีพฤติกรรมแยกตัว ห่างเหินปลีกตัว ชอบอยู่ตัวคนเดียว หวาดระแวงผู้อื่น มีอารมณ์แปรปรวน ไม่มีสมาธิในการทำงาน ขาดความกระตือรือร้น ไม่สามารถบริหารจัดการงานได้ มาทำงานสาย รู้สึกหมดเรี่ยวแรงและหมดไฟในการทำงาน
สาเหตุของภาวะหมดไฟ หมดไฟไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันมีเหตุมีผล มีที่มา ลองฟังดูนะคะ ว่าอะไรบ้างที่เป็นต้นตอของภาวะนี้ ความคาดหวังที่สูงเกินไป เราแบกความคาดหวังของทั้งโลก ไว้บนบ่าเล็กๆของเราเอง โดยลืมถามตัวเองว่า เราไหวจริงหรือเปล่า การทำงานหนักเกินไป โดยไม่หยุดพักเลย ทำงานเจ็ดวัน ตอบแชทงาน แม้ตอนหัวถึงหมอน ร่างกายอาจยังไหว แต่ใจกำลังหมดแรงโดยไม่รู้ตัว ความสัมพันธ์ที่ดูดพลัง บางความสัมพันธ์ไม่ได้เติมเต็ม แต่กลับดูดพลังทำให้เราเหนื่อยทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเลย ความรู้สึกว่าไม่มีคุณค่าในตนเอง เมื่อสิ่งที่เราทำไม่มีผล ไม่มีใครเห็น หรือไม่สำเร็จอย่างที่หวัง ใจเราก็ค่อยๆ หมดพลังจากภายใน
ไม่ได้ทำในสิ่งที่สอดคล้องกับหัวใจ บางคนใช้ชีวิตตามกรอบของคนอื่น จนลืมฟังเสียงข้างในของตัวเอง หัวใจจึงค่อยๆเงียบลงทุกวัน คุณฟังมาถึงตรงนี้ ลองทบทวนดูนะคะว่า ตอนนี้คุณกำลังหมดไฟเพราะอะไร การรู้ต้นเหตุคือก้าวแรกของการเริ่มรักษาใจตัวเองค่ะ
ฟื้นฟูใจจากภาวะหมดไฟ การฟื้นฟูใจไม่ใช่เรื่องยาก แต่อยู่ที่ว่าเราพร้อมจะช้าลงเพื่อฟังหัวใจของตัวเองหรือยัง นี่คือ หก วิธีง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณกลับมามีไฟอีกครั้ง หนึ่ง. หยุดพักอย่างแท้จริง พักแบบจริงๆ ปิดงาน ปิดหน้าจอ ปิดแชท อนุญาตให้ตัวเองไม่ต้องทำอะไรสักวัน ให้ใจได้พักไม่ใช่แค่ร่างกาย สอง. กลับมาทำสิ่งเล็กๆ ที่เคยรัก สิ่งเล็กน้อย เช่น วาดรูป ดูหนัง ฟังเพลง หรือเดินเล่นคนเดียว คือพลังบำบัดที่ใครก็มีได้
สาม ตั้งเป้าหมายใหม่ที่พอดีกับใจ ไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องสำเร็จไว แค่ทำแล้วรู้สึกว่ามีความหมาย พอแล้วค่ะ สี่ บอกตัวเองว่าไม่เป็นไร ไม่ต้องเก่งตลอดเวลา ไม่ต้องยิ้มตลอดวัน ไม่เป็นไร ถ้าวันนี้ยังไม่มีแรง คุณแค่ยังอยู่ตรงนี้ก็เก่งมากแล้ว ห้า ใช้เวลาอยู่กับคนที่เติมพลังให้คุณ แค่ได้พูด ได้ฟัง ได้อยู่ข้างคนที่เข้าใจ หัวใจก็เริ่มมีไฟขึ้นมาอีกครั้ง หก ฝึกความสงบในใจ ด้วยการอยู่กับปัจจุบัน หายใจเข้าช้าๆ หายใจออกอย่างเบาๆ ฟังเสียงลม เสียงนก หรือเสียงของใจตัวเอง แล้วคุณจะรู้ว่าความสุขมันอยู่ใกล้กว่าที่คิดค่ะ
อยู่กับตัวเองอย่างเข้าใจและอ่อนโยน สุดท้ายนี้การหลุดพ้นจากภาวะหมดไฟ ไม่ใช่แค่ทำให้ได้อีกครั้ง แต่มันคือการอยู่กับตัวเองได้อย่างเข้าใจและอ่อนโยน บางทีคุณไม่จำเป็นต้องไปถึงเป้าหมายให้เร็วที่สุด แต่ขอแค่อย่าทิ้งตัวเองระหว่างทางก็พอ จำไว้นะคะ ทุกคนมีวันที่หมดไฟได้ แต่ไฟนั้นจะกลับมาได้เสมอ ถ้าเราไม่ฝืน ไม่เร่ง ไม่กดดันตัวเอง บางทีแค่คุณยอมหยุด ยอมฟังใจตัวเอง แล้วถามเบาๆว่า ตอนนี้ฉันต้องการอะไร แค่นั้นก็พอให้คุณเริ่มต้นใหม่อีกครั้งแล้วค่ะ
การพัฒนาตนเอง สร้างแรงบันดาลใจ ไปสู่เป้าหมาย ช่วยแก้ภาวะหมดไฟได้ วิธีการจัดการกับภาวะหมดไฟในการทำงานที่ดีที่สุด คือการจัดการกับความเครียด การปล่อยวางทางความคิด การทำจิตใจให้สบาย การแสวงหาความช่วยเหลือ เพื่อหาทางออกร่วมกันในที่ทำงาน การมองโลกในแง่บวก การพัฒนาทักษะการจัดการ และการหาแรงบันดาลใจในการทำงาน การวางเป้าหมายในการทำงาน รวมถึงการพิจารณาข้อดีข้อเสียในการลาออกจากงาน และการค้นหาเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต จะช่วยรักษาอาการภาวะหมดไฟให้สิ้นสุดลง และช่วยให้อยู่กับปัจจุบันได้อย่างมีความสุข
วันนี้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังรู้สึกหมดแรง หมดหวัง และหมดไฟ ให้รู้ว่าคุณยังมีพลังมากกว่าที่คุณคิด แค่ให้เวลากับใจตัวเอง อีกนิดเดียว ถ้าคุณชอบเนื้อหาเรา หรือคลิปเราเป็นประโยชน์เป็นความรู้ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณจากใจ Bright Mind Studio ค่ะ